สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มาเจอ กันอีกแล้วนะครับไม่เจอกันนานนะครับก็วันนี้ผมนะครับคุณครูโอ๊ตนะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ ใส่ ถุงคาร์บอนนะครับเพื่อที่จะห่อมะม่วงนะครับให้สวยงามนะครับโดยที่ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มะม่วงเนี่ยเริ่มจะมีผลแล้วนะครับแต่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า มันมีดอกที่มันออกมาก่อนนะครับผมก็จะ เอาไปห่อที่ว่าป้องกันนะครับป้องกันแมลงให้มัน ผิวมันสวยงามนะครับไปดูกันนะครับว่าผมเนี่ย จะใช้วิธีห่อยังไงครับไป ถุงที่เราใช้ห่อนะครับ ผลไม้นะครับต้นมะม่วงลูกมะม่วงเนี่ยก็คือ ถุงคาร์บอนนะครับแต่ว่ายี่ห้อเนี่ยคือชุนฟงนะครับชุนฟงนะครับผมก็นิยมใช้ถุงยี่ห้อนี้นะครับขนาดก็18 คูณ 28นะครับเป็นขนาดที่ห่อมะม่วงนะครับห่อมะม่วงได้1ลูกนะครับได้แค่ลูกเดียวนะครับถ้าเกิด ห่อเกินนั้นถุงมันจะแตกนะครับเพราะว่ามะม่วงเนี่ยมันจะมีลูกใหญ่เกินนะครับก็ มาดูกันนะครับ ในการห่อนะครับเราดูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องห่อก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่า ผิวมันจะได้ไม่มีแมลงวันทองมาเกาะนะครับก็วิธีการห่อนะครับเราก็เด็ดใบที่อยู่ ในขั้วเนี่ยให้ที่มัน ใบอันนี้กิ่งเลี้ยงมันก็เด็ดออกนะครับ มันจะได้ไม่เกะกะนะครับเวลาถุงห่อ แล้วห่อเราก็สวม ใส่ไปเลยนะครับ สวมลูกไปเลยอย่างนี้ นะครับ เราเล็งนะครับให้ ตรงขั้วมันครับอยู่ตรงริมมือขวานะครับแล้วเราก็ใช้วิธีการพับนะครับ พับถุงมาอย่างนี้นะครับ ครับ ส่วนทางนี้นะครับเราก็พับมานะครับ พับมา ไอ้ตรงนี้นะครับหลายคนนะครับ จะพับลงมาอย่างนี้ครับซึ่งมันจะทำให้ไอ้ลวดตรงนี้นะครับมันแทงทะลุขาดครับก็แนะนำให้ไม่ต้องพับแบบนั้นนะครับก็คือพับกดลงมาตามหน่อยแล้วเราก็ม้วนนะครับ ม้วน แล้วก็ ดึงอย่างนี้นะครับ จะได้อย่างนี้นะครับ มันจะดีมากเลยนะครับมันจะทำให้ผิวเนี่ยสวยมากเลยนะครับ อีกลูกหนึ่งนะครับผมจะทำให้ดูนะครับเป็นลูกที่อยู่กิ่งใกล้ๆกัน นะ ก็จริงๆเนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าเราห่อเนี่ยเริ่มห่อเนี่ยก็ลูกประมาณความยาวประมาณ3นิ้วเนี่ยเราก็เริ่มห่อได้แล้วนะครับเพราะว่า แต่นี่มันเป็นลูกที่ แทงออกมาก่อนนะครับผมก็เลยยังไม่ได้ห่อนะครับเพราะว่าแมลงวันทองก็อาจจะยังไม่เยอะนะครับ ช่องครูโอ๊ตอ้วนซ่านะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสาระดีๆนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ